สวัสดีครับแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอา สวยๆ นี่ก็มาปีกโตมาเปิดน้ำใส่ถังไว้ให้ยายแก้วได้หดผักเนาะ เพราะว่าหว่างสองสามมื้อมาหั่นนะครับ <coughs> บุญบ้านนะ แทนคุณหวานไทยขึ้นบ้านใหม่ หมอลำซิ่งตึมตึม <laughs> ผักเฮาก็เหงาสุดๆ เป็นยังเหงาแทนที่สิม่วน มันบ่ม่วนแล้ว น้ำบ่มาหดเนาะ คายากงานนะครับ นี่นะครับ ตุบสุบติบสีบอยู่ ก็เลยมาขึ้นน้ำไว้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นน้ำไว้เพื่อสิได้ใช้รดตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง นะครับ บ่แม่นโซลาร์เซลล์เลยพี่น้อง บัดนี้ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่จวดเลยนะครับ โซลาร์เซลล์บ่ทันใจ ไหลท่อเหี่ยวนี่นะครับ อ่ะ ถืกเลขซื้อใหม่อยู่ดอกนะครับ ปุ่นไปหมากบวบหมากเบียบเฮายุบไปช่วยเลยนะพี่น้อง นะ โจมหม้อแบตที่อยู่ในเฮือนล่ะ ที่ใส่แสงสว่างทุกคืนล่ะ มาต่อกับปั๊มตัวใหม่เนาะนะครับ ตัวเก่าเซ็ตบักคอรอแล้วนะครับ กลับขึ้นบ้านเก่าแล้ว ปั๊มตัวเก่านะครับ ปั๊มน้อยๆ ที่สีแดงสีขาวสีน้ำเงินนั่นแหละนะครับ ผันมาใส่ตัวใหม่ รุ่น 2,000 อิหยัง 2,000 ลิตรต่อชั่วโมง คือจะได้นี่แหละนะครับ ใส่กับแบตเตอรี่ตัวนั้นเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งซ้ำน้ำเต็มถังครับ โอ้ย สัวสิได้กินพี่น้องเอ้ย จะได้จังสิมุมแล้งนะครับ จะได้จังสิผ่านแล้งนี่ไปได้ ต้องพยายามประคับประคองเพื่อให้มุมแล้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้วิดแล้งนะครับ อ่ะ ปุ๋ยใส่กับเบิดแล้วล่ะบัดนี้ก็ได้ ลอยล้อแล้วล่ะ ปุ๋ยหมักเฮาก็ได้ ยังแต่ปุ๋ยหมักใหม่นะ เบิ่งมื้อเช้านี่ก็ 70-80% แล้วสำหรับการย่อยเนาะ จังได๋ก็อดใจถ่ากินเอาเด้อ ถ่าซีมปุ๋ยใหม่อย่าฟ้าวมับ <laughs> ปุ๋ยใหม่กำลังเฮ็ด อ่ะ มามีบักม่วงเฮาก็มีการเติมน้ำเนี่ยพี่น้อง น้ำหยดเนาะ ใส่น้ำหยดถ่า <coughs> ติ้งติ้งอยู่นี่ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ ติ้งติ้งอยู่นี่ อ่ะ พอซุ่มอยู่ย้อนอยู่ดอกเนาะ พอแก้ขัดได้อยู่นะครับ จังได๋ก็ได้ให้มันมุมแล้งนี่ซะก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง ซ้ำสูบน้ำใส่ถังนะ แล้วมาเติมน้ำใส่ถังพี่น้องเนี่ย ลำไยนะครับ เติมน้ำใส่ถัง นี่ ปงใบอ่อนแล้ว ว่าหันเกือบตาย เกือบได้เป็นฟืน เผาถ่าน อ่ะ เผากล้วยเกยกันในน้ำ อ่ะ สูบ นี่พี่น้อง ขึ้นเร็วเนาะ ใส่แบตเตอรี่นี่มันแฮงนะครับ จวดคราวเดียวนะครับ คราวเดียวก็เต็มละ สูบไว้ ขึ้นบุญบ้าน ขึ้นบุญบ้านใหม่ เฮาบักบวบอยู่บ่สวยเลย แล้วนี่แดดเที่ยงฟ้าอยู่พี่น้องนะครับ มาสูบน้ำใส่เอ็นถังไว้เนี่ยละ อ่ะ ย่างเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง มะเขือนะครับ มะเขือ อ่อมเหนือใส่มะเขือ ผู้ไทยเนาะ ชาวทุ่งเว้าบ่เป็นนะครับ ไปจีบสาวผู้ไทยก็นี่แหละ บ่ได้กันก็ย้อนเว้าบ่ฮู้เรื่องนำเขานี่แหละ เว้าไปคนละทางก็เลยบ่ได้ซ้ำ <laughs> บ่ได้ผู้ลาว ให้พี่น้องย่างเบิ่งเนาะ สำหรับมะเขือของเรา ไก่แม่ลูกอ่อนของลูกพี่ พาลูกร่วมทางมาเคลียร์ซุมื้อซุมื้อ เคลียร์มะเขือ อดบ่ฟังจะได้ออมใส่มะเขืออยู่ดอก อ่ะ กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ วังบุญบ้านว่าหั่นก็พากันปาซะละ ยาวซะก่อนว่า <laughs> ยายแก้วแฟมิลี่แอวกองของน้องอยู่หน้าฮ้าน ลืมฮอดป่ามะเขือ ยุบไว้สวยเลย อ่ะ พุ้นละ เลิกงานเฮาจังว่ากันใหม่ โอ้ ถั่วพี่น้อง จักลืมบ่ลืม ลืมฮอดบักถั่ว ปล่อยเป็นบักถั่วเฒ่าเลยนี่ เห็นบ่นี่ เหี่ยวตาบซาบเลยนี่ อ่ะ ตัวนี้ก็ตำเที่ยงเลยบ่เหรอ ถั่วฝักยาวพี่น้อง ปลูกพอได้กิน หมากอ้วนๆ หมากอ้วนๆ เป็นแต่แซ่บพอยังนี่ พุ้นน่ะ หลายอยู่ เขือเทศ เขือเทศก็กำลังงาม บ่แม่นกำลังงาม กำลังติดหมาก ยายแก้วมาบงผักไว้ใส่แปลงเก่านะครับ โอ้ ผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กินเก่งนะครับ บงอีกแล้วพี่น้อง ใส่ดินเก่าแปลงเก่านี่ละ บงกลับไปกลับมาจังได๋ ผู้ลางคนว่าปลูกซ้ำเก่าบ่ได้ โรคหลาย แมงหลาย แมงหลายน่ะยอมรับ แต่ว่าโรคหลายเนี่ยบ่มีพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาได้ขุดดินตากดินไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็โรยด้วยปูนขาวนะครับพี่น้อง เมื่อโรยปูนขาวฆ่าเชื้อดีแล้วก็เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเฮานี่มาใส่เข้าไปอีก ปุ๋ยจากตัวเก่าก็ยังพอเหลือ ซ้ำตัวใหม่เข้าไปอีก เมื่อเอามาปลูกนะครับ จะงามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปลูกไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับนี่นะครับ คลิปก่อนๆพี่น้องคงจะเห็นนั่นกลางผ้าดำอยู่ดอกนะ กำลังงามเลยพี่น้องนะครับ คะน้าเหลือแต่ตอกูดูกูดูเด็ดตัดกินนี่นี่นะครับ ตัดกิน เมื่อปลูกแล้วต้องกิน กำลังงามเลยพี่น้อง กวางตุ้งนะครับ แต่ว่าแมงนี่ยอมแมงแท้ๆ ก็สิเล่นยาซั่นก็ย่านเจ้าของตายก่อนแมง เลยบ่กล้าเล่น นั่นนะ แมงกินแน่ โตกินแน่นะครับ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง คะน้ากำลังงามเลย เป็นคะน้าใบหยิกพี่น้องนะครับ เป็นหยังคือมุนเอเล่ใช่ ผู้มุนจะได้ยายแก้วเอาผักหอมป้อมมาหว่านใส่อีกแล้วนะครับ หว่านหอมป้อมใส่อีกแล้วนี่นะครับ จักคะน้าจักหอมป้อมขึ้นใส่กันมุนเอเล่ อ่ะ อันไหนขึ้นกินอันนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ โอ้ย มันบ่แม่นผักตัวนี้ ดอกกระบานชื่นพี่น้อง อ่ะ เจ้านั้นก็ออกดอกเบี่ยงเบนความสนใจของแมลง แมงก็จะมาหุ้มตอมดอกไม้ บ่ตอมผักบัดนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ออกดอกขาวสะพรั่งงามไสว นั่นก็คือดอกของผักหอมป้อมหรือผักชีกินนะครับพี่น้องนะ กินบ่ทัน ยายแก้วว่าคันกินบ่ทัน เฮาก็จงเอาในมันไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ต่อไปว่าซั่นเด้ ก็เลยเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ของหอมป้อมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่แต่หอมป้อมบ่รู้บัดนี้ เอ้า ไปกินอันใดเป็นอันใดนะครับ มักปลูกมักกิน มักปลูกก็ต้องมักกินเนาะนะครับ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้โถโถ พอดีขบโผ กัดแตกเปาะ คุยแจ่วปลาแดกนัวๆ จังหน่อย ยำน้ำลายฟงผากผาก แม่ใหญ่มาเว้าเป็นตะกุน้ำลายเหียนำเถอะ <laughs> พี่น้อง นี่ๆๆๆ พี่น้อง กำลังพอดีกินเลยนะครับนี่ โอ้ย ม่วงเฮาเป็นหมากแล้วพี่น้อง บาดนี้ นี่ อ๋อ ซ้ำสิกินส้มเนาะ หลายอยู่ อย่าให้ดกเลย เขากินบ่ทัน ซ้ำนี่ล่ะพอดีนะครับ นี่ มะม่วงเนาะ โอ้ ฮ้อน อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก็ได้พี่น้องเด้อนะครับ ไปเบิ่งน้ำก่อนบัดนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากแล ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ ส่วนอันนี้เฮาก็จะได้เอาไปขยายต่อ หมากจากหัวกุ้ง หมากจากไข่พี่น้อง แดงงามเลยนะครับ ส่วนหัวกุ้งเนี่ย ดับแนวไปจะโดนแล้ว เดี๋ยวมีเงินจังสิโอนได้หัวกุ้งมาจังสิเฮ็ดใหม่ มีเงินซื้อกุ้งซะก่อนนะครับ นะ เป็นพืชผักของเฮาที่ปลูกไว้ บักพร้าวเพิ่มครับพี่น้อง อ๋อ ฮ้อน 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 ละมุดก็จะไม่มานานสุก บีบแล้วบีบอีกจน บ่แม่นสุกย้อนนั่นเด้ สุกย้อนเที่ยวมาบีบ <laughs> เที่ยวมาบีบเบิ่งนะครับพี่น้อง เอา คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ ฮ้อนแฮงแล้ว เดี๋ยวกล้องเฮาตัด